กราบสวัสดีนะฮะ ช่องผู้ชมบ้านกัลยศิลป์ทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะฮะนี่ฮะไม่ได้หายไปไหนครับ หายไปหลายวันจากการลงคลิปก็คือตอนนี้มีเสือคาบดาบ4นะฮะออกมาแล้วนะฮะเสือคาบดาบ4รุ่นสุดท้ายนะครับที่ ผู้สร้างพงพร้าวจะทำนะฮะสำหรับ เสือ4หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ อันนี้ผมแกะ ลุ้นมาละ หมายถึงว่า แกะซีนมาแล้วเรียบร้อย นะฮะไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ นี่ครับได้เลข1 2และ3ครับนี่ฮะ ได้เลข1 2 3นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เสือ4เนี่ยจะมีทั้งหมด3บล็อกนะฮะจะมีบล็อกอันนี้ที่เห็นอยู่ในบล็อกเสือ2นะครับ นี่อันนี้เป็นบล็อกเสือ2นะครับ ลงยาสีเขียวทองทิพย์ลงยาวันเกิดนะฮะสีเขียว แล้วก็มันจะมี อันนี้ก็แกะมาเหมือนกันนะฮะอันนี้ไปซื้อต่อลูกค้ามานะครับ ว่ามันสวยดีนะฮะอันนี้สวยดีลงยา ลายเสือดาวครับหน้ากากน่าจะเป็นหน้ากากชุบเงินหรือหน้ากากเงินอันนี้ผมไม่ชัวร์นะฮะแล้วก็ข้างหลังจะเป็น ลงยาเสือเป็นรายการ masterpiece นะฮะเลข48นี่งามๆแบบนี้ก็คือจัดสร้างแค่100เหรียญนะฮะสำหรับ บล็อกเสือ2ลายเสือดาวนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นบล็อกเสือ1นะครับอันนี้จะเป็นบล็อกเสือ1นี่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินซาตินนะครับปีกเครื่องบินซาติน นี่357รายการนี้นะฮะอันนี้จะเป็นบล็อกเสือ1แล้วก็จะมีบล็อกเสือ3ซึ่งหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะบล็อกเสือ3แต่ว่าข้างหลังก็จะเป็น เสือตัวใหญ่แต่ว่าผมแกะมายังไม่เจอ นะฮะก็เลยไม่ได้เอามาถ่ายคลิปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตอนนี้มีเล่น เปิดเบอร์อยู่ฮะ สำหรับคนที่งบน้อยๆฮะและอยากลุ้นสายดวงนะฮะสายดวง ก็นี่ครับเบอร์150 บาทเปิดพระ1ลุ้นฮะ อันนี้สำหรับสายดวงนะครับสายดวง ยังมีเนื้อเงิน อยู่ในลุ้นนะฮะแล้วก็มีเนื้อนวะหน้าทองคำ1เหรียญยังอยู่ใน ซีนเดิมเหลือประมาณสักเนี่ยเหลือประมาณเนี่ย50 องค์โดยประมาณนะฮะครึ่งลังนะฮะครึ่งลังนี่ครับแล้วก็เล่นกัน ทุกวันนะฮะประมาณสัก2 ทุ่มแล้วก็บ่าย2 โมงนะครับประมาณนี้ สำหรับคนที่งบน้อยๆนะครับเพราะว่าลังหนึ่งก็ประมาณแสนกว่าๆแล้วนะฮะก็ เอามาแบ่งย่อยกันไปนะครับ นี่โอเคใครที่ชอบนะฮะเสือ4ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะฮะ ใครที่ชอบเสือ1เสือ2เสือ3เสือ4นะฮะก็ฝากติดตามไว้ด้วยนี่นะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ สำหรับคลิปนี้ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมไปแล้วฮะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ